เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการพับริบบิ้นนะคะ วันนี้เราจะมาพับดอกมณีแสงดาวกันนะคะ ซึ่งลายนี้นะคะเราจะปรับปรุงมาจากดอกขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ดอกขนาดใหญ่นะคะ ที่เรานำมาผสมผสานให้เป็นดอกไม้ริบบิ้นขนาดนี้กันนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นเหรียญโปรยทานก็ได้นะคะ เดี๋ยววิธีทำนะคะ เราจะทำการเตรียมริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นกากเพชรที่เราจะเตรียมไว้ประกบคู่นะคะ ความยาวของริบบิ้นนะคะ วันนี้เราจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนค่ะ เราจะทำการทบครึ่งนะคะ ทั้งหมดเราจะใช้สี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ เมื่อเราทบครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการคล้องให้เป็นฐานสี่ก่อนนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมานะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ คล้องให้ได้แบบนี้ค่ะ คล้องให้ได้ฐานสี่ก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำฐานแปดต่อเลยค่ะ พับฐานแปดนะคะ ให้ได้ริบบิ้นทั้งหมดแปดเส้นนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะทำช้าๆเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะทำการขึ้นลูกส้มนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาให้ได้สี่เส้น จากนั้นเราก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปแทนนะคะ ปล่อยเส้นด้านบนลงมาอีกครั้ง แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปแทนนะคะ เราจะทำการขึ้นลูกส้มก่อนนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมาอีกครั้ง เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้น จากนั้นเราก็สอดเก็บนะคะ สอดในช่องนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นไปนะคะ เส้นที่สองสอดในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ปลายริบบิ้นจะโผล่ในช่องถัดไปนะคะ เส้นที่สามสอดเข้าไปในช่องเดียวกัน ปลายริบบิ้นจะโผล่ในช่องถัดไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะดึงให้เป็นลักษณะกลมๆเหมือนกับลูกส้มเลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมา พลิกกลับด้านมาเราก็จะมาข้ามริบบิ้นนะคะ จับริบบิ้นข้ามไปสามเส้นแบบนี้นะคะนี่ จับข้ามไปสามเส้นเลยค่ะ ข้ามไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเราเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้าย เมื่อเราเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายแบบนี้แล้ว เราก็นำริบบิ้นตรงนี้มาสอดเก็บนะคะ เหมือนกับที่เราเคยทำนะคะ เหมือนกับการขึ้นขึ้นลูกส้มแบบอื่นๆเลยนะคะ เราน่าจะทำเป็นกันแล้ว เพราะว่าเราทำไปหลายคลิปแล้วเนาะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็พลิกกลับด้านขึ้นมา เราก็มาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็สอดลอดผ่านสามเส้นเหมือนเดิมนะคะ สอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราสอดเสร็จเราค่อยไปดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ หรือว่าใครจะดึงริบบิ้นในขณะที่เราสอดไปก็ได้เช่นกันนะคะ ดึงไปด้วยแล้วก็สอดไปด้วยก็ได้ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะนำริบบิ้นที่เราเตรียมไว้นะคะ ซึ่งเป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ สีไหนก็ได้ นำมาสอดใต้เส้นสีขาวนะคะ จากนั้นเราก็วัดความยาวให้เท่ากันเลยกับเส้นสีขาว แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ เส้นต่อไปเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เราจะทำในลักษณะเดียวกันนี้ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้น เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะ เมื่อเราได้ริบบิ้นทั้งหมดแปดเส้นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้เราจะสอดลอดผ่านสองเส้นนะคะ จับริบบิ้นนะคะ บิดกลับมาหาตัวเรา เริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านสองเส้นนะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้เลยค่ะ เส้นถัดไปเลยนะคะ ก็ทำเหมือนกัน สอดลอดผ่านสอง สองเส้นลงมานะคะ อ่า สอดจากด้านบนลงมานะคะ สอดจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ ปลายริบบิ้นนี้ก็จะชี้กลับมาหาตัวเรานะคะ เราจะกดให้เป็นรอยเลยก็ได้นะคะ เวลาที่เราพับในขั้นตอนนี้ กดให้เป็นรอยก็ได้ค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไว้แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ลายนี้เราน่าจะกดให้เป็นรอยนะคะ จะดีที่สุดเนาะ อย่าลืมว่าเราจะสอดลอดผ่านสองเส้นนะคะ สอดลอดผ่านสองเส้นนี้คือกำลังสวยนะคะนี่ จะเป็นกีบที่กำลังเหมาะมือเลยนะคะ เราจะทำง่าย ถ้าเราสอดไปเส้นเดียวนะคะเนี่ย เราจะทำกีบชั้นอื่นไม่สวยนะคะ ถ้าเราสอดลอดผ่านสองเส้นนะคะ ริบบิ้นเขาจะอยู่ทรงกว่านะคะ ถ้าใครสอดยากนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้ริบบิ้นนำร่องนะคะ ใช้นำร่องช่วยสอดนะคะ จะได้สอดง่ายๆด้วย เดี๋ยวเราไปสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ เมื่อเราสอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับดึงให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะจับริบบิ้นทีละคู่นะคะ จับเป็นคู่เรียงเส้นกันแบบนี้นะคะ จับเรียงเส้นกันเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเรียงไปทั้งหมดให้ครบทั้งหมดแปดคู่นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ จับให้เท่าๆกัน จากนั้นเราก็ม้วนค่ะ ม้วนประมาณหนึ่งรอบนะคะ พี่หน่อยจะม้วนหนึ่งรอบก็พอนะคะ นี่ หนึ่งรอบเราจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็กดตรงนี้ไว้นะคะ กดเกสรที่เราไว้นะคะ จากนั้นเราก็หนีบไว้ค่ะ หนีบริบบิ้นทั้งหมดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็นำริบบิ้นนำร่องมาค่ะ สอดลอดผ่านสามเส้นแบบนี้นะคะ ปล่อยออกมาทีละคู่ค่ะจับริบบิ้นเป็นคู่นะคะ บิดกลับลงมาหาตัวเราค่ะ จับสอดลงมาเลยนะคะ ไม่ต้องม้วนไม่ต้องอะไรเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เราจะเหลือปลายริบบิ้นไว้นะคะ เหลือกลีบริบบิ้นไว้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็สอดลอดผ่านสามเส้นเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะปล่อยออกมาทีละคู่นะคะ อันนี้จะเป็นคู่ที่สองนะคะ เราก็ดึงลงมาประมาณนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ สองเส้นค่ะ ต่อไปอีกค่ะ จับเป็นคู่ออกมานะคะ นี่ จับริบ จับปลายริบบิ้นแล้วก็สอดลงมาเลยนะคะ สำหรับวิธีการพับกลีบ ลักษณะนี้นะคะ แรกๆนะคะ ริบบิ้นอาจจะฟื้นหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ พอเวลาเราทำให้ครบทั้งหมดแล้วนะคะ เขาก็จะออกมาให้เหมือนกับลวดลายของดอกไม้เองนะคะ ทีแรกเราก็อาจจะคิดว่ายังไม่สวยเนาะ อาจจะฝืนไปนิดนึง ริบบิ้นเราอาจจะสอด ยากนิดนึงนะคะ สอดลอดผ่านสามเส้นนะคะ สอดลอดผ่านสามเส้นนี้คือกำลังสวยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ เราก็สอดให้ครบทั้งหมดแปดคู่นะคะ ค่อยๆปล่อยออกทีละเส้นหรือว่าทีละคู่นี่แหละค่ะ จะทำง่ายนะคะ ริบบิ้นก็จะได้ไม่บังตัวเองด้วยนะคะ นี่ ส่วนที่เหลือเราก็หนีบไว้ จับไว้เลยค่ะ ปลายริบบิ้นที่เหลือเนาะ เพราะว่าเราจะปล่อยออกมาทีละคู่ เห็นไหมคะ เมื่อเราจับริบบิ้นไว้เนาะ ริบบิ้นก็ไม่บังตัวเองนะคะ เพื่อนๆก็จะได้มองเห็นเนาะ อ่า เราจะได้แบบนี้ เส้นต่อไป เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะ โค้งกลับลงมานะคะ สอดลงมาเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดกลีบอีกรอบค่ะ กลีบตรงไหนที่ไม่เท่ากันนะคะ เราก็ไปจัดกลีบเห็นไหม ตัวไหนที่อ่าเล็กเกินไปใช่ไหมคะ กลีบตรงไหนเล็กเกินไปแล้วก็คลายริบบิ้นออกนะคะ ให้กลีบของเขาเท่าๆกันนะคะ อันนี้คือเพื่อนๆกะเอาเลยค่ะ เราชอบประมาณไหนนะคะ เพื่อนๆเราก็กะเอาเลยนะคะ ให้กลีบเขาเท่าๆกันนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะจับริบบิ้นตรงนี้นะคะ บิดให้เป็นกลวยเลยนะคะ จากนั้นเราก็สอดหน้าเส้นของเขานะคะ ไม่ต้องข้ามริบบิ้นค่ะ ให้เป็นลักษณะเป็นกลีบแหลมแบบนี้ เส้นต่อไปเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ พยายามดูกลีบริบบิ้นของเราด้วยนะคะ อย่าดึงแน่นมากค่ะ เดี๋ยวกลีบริบบิ้นของเราจะเสียรูปทรงนะคะ อันนี้เราจะทำกลีบนอกทั้งหมดสองชั้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเป็นแบบที่ทำง่าย มองดูแล้วเหมือนอาจจะยากใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นวิธีการพับที่ง่าย แล้วก็สวย แล้วก็สะดวกด้วยค่ะนี่ อ่า ไม่ซับซ้อนเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆมือใหม่นะคะ อาจจะช้าตรงบริเวณที่การทำเกสรนั่นแหละค่ะ อ่า ถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะช้าตรง ขั้นตอนการทำเกสรเนาะเป็นส่วนมาก ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ค่อยๆฝึกฝนไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำเก่งนะคะ สอดไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ ค่อยๆสอดไม่ต้องดึงนะคะ ไม่ต้องดึงเลยเวลาที่เราม้วนกลีบนะคะนี่ ไม่ต้องดึงนะคะ ม้วนอย่างเบามือให้มากๆเลยนะคะนี่ ม้วนอย่างเบามือเลย จริงๆนะเราจะทำอย่างเบามือมากนะคะ ทุกคนสำหรับลายนี้ อย่าจับแรงนะคะ อย่าจับริบบิ้นแรงเกินไปเดี๋ยวริบบิ้นจะเสียรูปทรง เราจะทำอย่างเบามือมากนะคะ ให้เพื่อให้กลีบของเขาอยู่ทรงนะคะ นี่กลีบไหนไม่เท่ากันเราก็จัดกลีบเข้าไปให้เท่าๆกันนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะสอดเก็บขึ้นด้านบนก่อนนะคะ นี่ สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ช่องหน้าเส้นของเขานี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดเป็นคู่ค่ะ สอดเป็นคู่เหมือนเดิมนะคะ สอดแบบนี้ไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นก่อนนะคะ เราก็ค่อยๆทำไปนะคะ สอดขึ้นด้านบนให้ได้แปดเส้นเลย พยายามดึงริบบิ้นให้เท่าๆกันด้วยนะคะ เห็นไหม เวลาที่เราดึงนะบางครั้งเราจะดึงริบบิ้นที่ไม่เท่ากันนะคะ พยายามจับริบบิ้นไว้ให้เท่ากันด้วยนะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันเวลาที่เราสอดนะคะ แล้วก็เวลาที่เราดึงริบบิ้นนะคะ เราก็ดึงให้เท่าๆกันดึงให้พร้อมๆกันแบบว่าทั้งสองเส้นนะคะ เส้นสุดท้ายเรานะคะจะสอดขึ้นด้านบน แล้วก็ดึงริบบิ้นขึ้นเบาๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำกลีบนะคะ ทำกลีบชั้นที่สองค่ะ ทำเหมือนกันเลยกับชั้นแรกนะคะ จับริบบิ้นมาแบบนี้ม้วนให้เป็นกรวยลักษณะแบบนี้นะคะ ม้วนให้เป็นกรวยให้เป็นมุมแหลมแบบนี้ จากนั้นเราก็สอดลงใต้เส้นถัดไปนะคะ อันนี้คือจะสอดใต้เส้นถัดไปเลยนะคะ ทำวนไปทางฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็ได้นะคะ แล้วก็กลีบที่สองนี้เราจะทำหลวมๆนะคะ เราจะให้กลีบพองๆหน่อยนะคะ จะได้สวยๆ ทำเหมือนกันเลยนะคะ บิดให้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอดในช่องถัดไปเลย จัดกลีบไปด้วยก็ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ จัดกลีบไปด้วยก็ได้ ลายนี้คือทำง่ายสวยมาก ลายที่ทำง่าย แล้วก็ลายนี้ก็จะมีชื่อว่ามณีแสงดาวนะคะ มณีแสงดาวนี่น่าจะเหมาะเนาะ น่าจะเหมาะกับดอกนี้ น่าจะเหมาะกับลายนี้มากๆเลยนี่ ทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเราจะเหลือพอดีมากนะคะนี่ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่นะคะ อาจจะสั้นเกินไปนะคะ อาจจะทำไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็เผื่อริบบิ้นเพิ่มเติมเข้าไปได้เช่นกันนะคะ ปกติเราจะตัดความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ พอเราพับออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของเรานะคะ ว่าเราจะเหลือสั้นเหลือยาวขนาดไหนเนาะ จากนั้นค่ะเราก็จะตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ ให้เหลือความยาวอยู่ที่สองเซนครึ่ง จากนั้นนะคะเราก็จะสอดเก็บขึ้นด้านบนให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ สอดเก็บขึ้นไปเลยค่ะ สอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลย ค่อยๆสอดไปทีละเส้นค่ะ สอดไปจากด้านหลังนะคะ จัดกลีบให้สวยงามนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับดอกมณีแสงดาวนะคะ สวยงามทำง่ายเหมือนเดิมนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันด้วย